สวัสดีครับ แก้วนะครับ กลับมาอยู่กับการวาดรูปอีกแล้วนะครับ ในเกม Roblox Map Speed Draw นะครับ วันนี้ก็วาดความเร็วเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ก็จะมีเรื่องมาเล่านิดนึงว่า เฮ้ย ตอนนี้ผมไลฟ์อยู่อะปกติมันจะมีคนมาคอมเมนต์ทั่วไปนะครับ แล้วก็มันจะมีคนคนหนึ่งนะครับมาเมนต์ประมาณว่า เฮ้ยทำไมต้องใช้เมาส์ปากกาด้วยทำไมต้องใช้อุปกรณ์ช่วยด้วย วาดแค่นี้ ถ้าไม่ใช้แสดงว่าวาดไม่สวยใช่ไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยบอก เฮ้ย ไม่ใช่นะ คือไอ้เมาส์ปากกาเนี่ยกับเมาส์หนู เมาส์หนูปกติมันเป็นแค่อุปกรณ์ตัวช่วยในการวาดรูปเฉยๆทำให้วาดรูปได้เร็วขึ้น คือผมเลยบอกไปว่า เออเนี่ยมันไม่เป็นไรจริงๆมันใช้ได้ไม่มีกฎห้ามเท่าไหร่ว่าไม่ใช้เขาแบบว่าแน่จริงก็ใช้เมาส์ดูสิวาดไม่สวยใช่ไหมล่ะผมก็เลยใช้เมาส์ไปพอผมใช้เมาส์ไปอยู่ดีเขาแบบ
เมาส์ปากกา Wake เอ ห้าสิบ เป็นเมาส์ปากกาที่ผมใช้ทำงาน วาดรูป เล่นเกม อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งมือถือและคอมพิวเตอร์ แถมมี driver ให้ใช้งานง่าย แรงกดมากถึง แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ระดับ ที่ช่วยให้เส้นของคุณมีน้ำหนักและสวยงาม หากใครสนใจผมทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แล้วไปเลือกกันได้เลย
เขาก็เงียบแล้วก็หายไปเลย แล้วก็หาเรื่องใหม่มาด่าผมมาว่าผมผมแบบเอ้าอะไรวะ แน่จริงห้ามดูรูปภาพสิแน่จริงห้ามดูในมือถือสิวาดเองสิคิดเองสิผมแบบอ๋ออะไรวะคือมันมันเกมวาดรูปทำไมต้องมีข้อจำกัดอะไรเยอะขนาดนั้น คือบางคนเขาก็วาด iPad บางคนเขาวาดในมือถือบางคนเขาวาดในคอมคือแต่ละคนมันก็มีอุปกรณ์แตกต่างกันไปถูกไหมคือแบบว่าถ้าจะบังมาบังคับอะทำไมคุณไม่ไปวาดเอง วาดเองไปเลยครับน้อง เพราะว่าผมผมแบบเอ้ยผมแบบชิวๆอยู่แล้วผมแค่ผมแค่อยากเล่นเกมผมแค่อยากวาดรูปไง คือเราก็ตั้งใจว่าจะมาขายของด้วยถูกไหมแต่ว่าพอมาเจออย่างเงี้ยมันก็แบบอะไรวะ แล้วมีหลายคลิปมากเลยนะที่น้องคนเนี้ยมาคอมเมนต์แล้วก็มาว่าแบบแน่จริงก็วาดเองสิแน่จริงก็วาดให้ดูเลยแน่จริงก็ใช้เมาส์สิแน่จริงก็ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ทำอย่างโน้นคือแบบพี่ไม่เล่นเองอะพี่พี่จะบอกผมทำไมครับผมคือผมเล่นเองอยู่พี่พี่เล่นเองเลยครับผมแล้วพี่ก็ทำคลิปเองเลยว่าพี่ใช้ความสามารถทุกอย่างที่พี่มีพี่วาดเองพี่ไม่ต้องมาบอกผมให้ผมทำแบบนั้นทำแบบนี้พี่ทำเองไปเลยครับผม ผมก็แบบอะไรวะเราก็วาดรูปของเราอยู่ดีเราผิดอะไรวะผมก็งงเลยทีเนี้ย วาดไปวาดไปสักพักไม่แล้วแล้วน้องคนเนี้ยมาบ่อยมากเลยนะ
ตามเยอะอะ
มาแบบเอ้ยน้องน้องไม่ชอบน้องเกลียดหรือว่าน้องตั้งใจจะพยายามมาทำอะไรกันแน่คือผมก็ไม่เข้าใจอะนะโอ้โหมาถามถามไปเรื่อยมากจนแบบเอ้ยผม
ผมสร้างรหัสใหม่ขี้เกียจตัดอะ
ไลฟ์มันเริ่มไม่สนุกแล้วคนคนดูก็เริ่มแบบเฮ้ยคุณมีมารยาทหน่อยได้ไหมเออพี่เขากำลังวาดรูปอยู่อะไรมาเนี้ยแบบน้องเขาแบบว่าทำไมเรื่องของกูอะไรเงี้ยแบบคนอื่นก็เลยผิดไปด้วยอะไรนี้แบบโอ้โหใส่กันนัวอะไรเงี้ยแบบมีมารยาทหน่อยทีนี้แฟนผมก็เลยเข้ามาแจมแล้วแบบเอ้ยมีมารยาทหน่อยมารยาทมันมีมาตั้งแต่เกิดหรือเปล่าหรือว่าไม่มีอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โห เอาจริงน้องน้องเขาก็อยากจะอยากจะถามแหละแต่แบบว่าเรื่องบางเรื่องอะมันมันมันก็เกินไปใช่ไหม เราวาดมาเราวาดรูปมาเป็นสิบปีอะอยู่ดีแบบเอ้ยห้ามใช้นะห้ามทำงี้ห้ามทำงุ้นเฮ้ยแล้วคุณจะวาดรูปทำไมนะคุณจะคุณจะเข้ามาดูทำไมถ้าเกิดถ้าเกิดคุณไม่ชอบคุณก็แค่ปัดหนีไปคือไม่ต้องมายุ่งกับผมไม่ต้องมายุ่งกับน้องๆพี่ๆในในแชทช่องแชทผมเพราะว่าเขาก็มาดูอย่างมีความสุขอ่ะเขาไม่ได้อยากดูคนปั่นไง เขาไม่ได้อยากมาดูแบบปัญหาคือเขาแค่อยากมาดูวาดรูปฟังเพลงชิลๆอะไรประมาณเนี้ยแต่คุณเขาเข้ามาทำให้แบบ อารมณ์ในการไลฟ์มันมันเสียความรู้สึกดีๆในการดูในการรับชมมันก็รู้สึกแย่ไปด้วยแล้วแบบตามมาหลายคลิปมากเลย ตามมาหลายไลฟ์ด้วยแล้วทีเนี้ยล่าสุดอะที่ผมเจอคือแบบเฮ้ยพี่พี่ติดตามหนูหน่อยผมก็เลยบอกว่าเออ ไม่ได้ครับถ้าเกิดว่าคุณยังทำนิสัยแบบนี้ก็ไม่มีใครกล้าติดตามคุณนะเพราะว่าถ้าเกิดเขาอยากจะได้อะไรดีๆจากการดูคลิปรับชมไลฟ์อะไรเงี้ยเขาอยากได้อะไรดีๆกลับไปเขาไม่ได้อยากได้อารมณ์แย่ๆกลับไปหลังจากดูคลิปถูกไหมพอผมบอกว่าผมไม่อยากติดตามคุณนะเพราะคุณทำนิสัยแบบนี้ผมบอกว่า เขาเขาก็เลยว่าผมว่าโอ้ ว่าแบบว่าผมสารพัดเลยแล้วแล้วเขาก็ออกไปนั่นแหละครับเรื่องเล่าที่ผมอยากจะมาเล่าก็มีประมาณนี้เลยฮะ สำหรับใครที่สนใจนะครับหรือว่าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืม กดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเผื่อจะมีประสบการณ์อะไรแปลกๆมาเล่าให้ฟังอีกคือแบบน้องเข้ามาทำไม น้องเข้ามาว่าคนอื่นทำไมน้องต้องการอะไรไม่รู้